เห็นหน้าอยู่เลย สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมา unbox นะครับ รองเท้าที่เพิ่ง สั่งมาจากเว็บนะครับ เพิ่งสั่งมาครั้งแรกเลยนะครับ เป็นรองเท้าคู่แรกในชีวิตที่ กล้าสั่งนะครับ กล่องแม่งใหญ่มากเลยนะครับ คือ อ่ะ นะครับ รองเท้ารุ่นที่สั่งมานะครับ ก็คือเป็นรองเท้าของ Balenciaga นะครับ มันเป็นการ collab กับ Adidas นะครับ นะมันชื่อรุ่นว่า Triple S นะครับ ก็ตัวกล่องจะค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ มีถุง อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นถุงผ้าไนลอนป่ะ
ไม่ใช่ถุงเขาเรียก
เออ เอาเป็นว่า <laughs> เป็นถุงนะครับ เป็นถุงอย่างดีให้หนึ่งใบนะครับ สามารถที่จะใส่รองเท้าได้นะครับ แล้วก็ตอนสั่งเนี่ย ผม request ให้เขาแบบห่อแบบเป็น gift ให้นะครับ แล้วก็ เพิ่มว่ามันแบบ มันผ่านศุลกากรเนาะเขาก็ขอแกะเนาะเขาก็ดื้อเนาะแกะเสร็จไอชิบหาย มึงแม่งแกะยัดแล้วก็ไม่ ติดโบให้กูเหมือนเดิม นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือโบที่เขาผูกมาให้นะครับ ก็จินตนาการว่ามันผูกโบมาแล้วกันนะ <coughs> ส่วนอันนี้ก็คือเป็นจดหมายเป็น gift card ที่มีข้อความเขียนนะครับ ก็เป็นหน้าซองก็จะเป็น Balenciaga นะครับ เรามาดูตัวรองเท้ากันนะครับ ตัวกล่องบอกเลยนะครับ ว่าน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะครับ จากที่ผมดูในใบเสร็จนะครับ ก็คือใบส่งอ่ะมันน่าจะอยู่ราวๆประมาณช่วง 4 กิโลนะครับ 3.6 3.7 นะครับ อันนี้ก็เป็นใบพวกใบเสร็จอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะนะครับ กระดาษห่อ นะครับ แล้วก็มีถุงผ้าใส่รองเท้าอยู่ข้างในนะ ว้าว นะครับ นี่คือรองเท้านะครับ แม่งอย่างกับรถถังรถเรือดำน้ำ โคตรใหญ่อ่ะนะครับ ไซส์ที่ผมสั่งมานะครับ ก็คือไซส์ 47 นะครับ 47 เป็น 47 ยูโรนะครับ ใช่ปะประมาณนั้นนะครับ เทียบขนาดแล้วมันก็ มีความยาวมีความใหญ่กว่า DC 700 ที่ผมใส่อยู่ นิดนึงนะครับ มีความใหญ่กว่านะครับ ตัวรองเท้าข้างหนึ่งผมว่าแม่งน่าจะมีแบบโลกว่าๆได้ คือตัวรองเท้าเองแม่งโคตรหนักเลย โอเค ไม่มั่นใจเลยอันนี้คือแบบ โอ้อย่าดู สองข้างนี่คือแบบ บอกเลยว่าแม่งหนักหนักสัสๆเลยอะ รู้เลยว่าหนัก ประเด็นคือ กูจะใส่แล้วเดินได้ไหมเนี่ย เรามาดูรายละเอียดรองเท้ากันนะครับ ตรงบริเวณช่วงนี้นะครับ มันก็จะเป็นหนังนะ เป็นหนัง อันนี้เป็น3แถบของตัว Adidas นะ อันนี้ บริเวณตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Adidas Original กับโลโก้ Balenciaga นะครับ ตรงนี้ก็มีตัวหนังสือ Balen อยู่นะครับ ตรงนี้มัน เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร คือผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นรองเท้าเยอะนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่มันมีเป็นร่องอ่ะ เหมือนเก็บน้ำเก็บอะไรอ่ะ ประมาณนี้ มันค่อนข้างใหญ่ ทรงมันค่อนข้างใหญ่นะ ตัวพื้นก็ เป็นโพลีนะครับ มันจะประมาณนี้นะครับ ดูรอบๆกันอันนี้บริเวณส้นนะครับ อันนี้ข้างด้านในนะครับ นะ ด้านหน้า นะครับ ตรงนี้ก็มีเลข 47 นะครับ 47 นี้ก็คือหมายความว่าไซส์ที่เราใส่คือ 47 นะครับ ส่วนนี้ด้านข้างนะครับ เนาะ อันนี้ตรงด้านพื้น นะก็ประมาณนี้นะ ส่วนด้านในก็ ตรงพื้นด้านในก็มีโลโก้อยู่นะครับ ข้างในเป็นผ้าสีขาวเลย ไม่รู้ว่าจะ เหมาะกับผมไหมโว้งแม่เจ้า คือ สั่งไซส์ใหญ่มาเกินอ่ะ มันขึ้นเป็น 47 ยูโรใช่ไหมครับ ซึ่งเท่ากับ เบอร์ UK คือเบอร์ 13 UK ซึ่งโดยปกติอ่ะถ้า Adidas ทั่วไปเนี่ยผมจะใส่อยู่ที่ 12 UK แล้วกูต้องทำไงวันนี้ เดี๋ยวขอลองใส่ก่อนแล้วกัน
ลองเอาเทียบหน้าสิอันไหนใหญ่กว่ากัน <laughs> หน้ามันดูเล็กเลย
ก็ดีสิ อันนี้นะครับก็หลังจากที่ใส่ แล้วนะครับ มันก็ คือของผมมันจะมีหน้าเท้าข้างหน้าเหลือนิดนึง แต่ข้างๆนี่พอดีนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนหน้าเท้ากว้างเนาะ มันก็ค่อนข้างใหญ่นะ ถ้าพูดตามตรงอ่ะ หนักไหมก็ มีความรู้สึกมันก็หนักอยู่นะครับ แต่ว่า มันยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ เพราะว่าผมอาจจะเป็นคนใส่รองเท้าใหญ่ๆหนักๆอยู่แล้วนะครับ ลองดูนะครับ ข้างๆเนาะ แล้วก็ข้างหลัง อีกข้างหนึ่ง ด้านหน้า ก็จะประมาณนี้นะ คือเดินได้ไหมมันก็เดินได้นะ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักมากแต่ พื้นข้างในมันนุ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นรูๆมันระบายอากาศใช้ได้เลยอ่ะ คือผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นรองเท้าเยอะเนาะไม่ได้แบบมีความรู้ทางด้านเรื่องรองเท้าเนาะก็ไม่ได้อาจจะบอกไม่ได้บอกไม่สามารถบอกได้ว่ามันตรงส่วนไหนมันเรียกว่าอะไร ก็คือเอาเป็นว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนชอบคนหนึ่งที่ ชอบรองเท้านะครับ แล้วก็ตัวไหนคู่ไหนที่มันสวยเราก็อยากได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นการตัดสินใจครั้งแรกเลยที่ ผมซื้อรองเท้าน่าจะเรียกว่าแพงที่สุดในชีวิตที่ไปซื้อนะครับ ราคาของมันอยู่ที่ 37,500 บาทนะครับ มันเป็นราคาที่รวมภาษีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการจัดส่งจากอิตาลีนะครับ ผมสั่งเมื่อวันที่ 23 ตอนเย็นๆนะครับ คือเห็นหน้าเว็บมันเปิดให้สั่งปุ๊บก็รีบสั่งเลยนะครับ แล้วก็ไปมาถึงไทยเมื่อวานวันที่ 25 นะครับ แต่ว่าพอดีติดศุลกากรนะครับ ก็เลยมาได้วันนี้วันที่ 26 แทนนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครสนใจนะครับ ใครชอบผมว่า มีกำลังทรัพย์ไหวก็น่าจะไปสั่งซื้อกันนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาแล้วครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ